อันนี้คือ fulfill ที่สุดในชีวิตดีเลยจูนชลดี
แปล
fulfill แบบ
<chuckles>
fulfill จริงๆ
Fulfill ใน way ไหน
แต่ว่าเราไม่ได้มองในเวอร์ชั่นที่ว่า อันนี้แบบจริงๆ exclusive เลยนะ
อืม
เราไม่ได้มองในเวอร์ชันที่ว่าเราจะไปต่อ
อืม
แบบเฮ้ยคนนี้ต้องจีบเว้ยต้องไปต่อต้องไป
อืม
แต่เรา fulfill ว่าเขาแบบ การแสดงของเขามัน touch ใจเรามาก มันแบบ
เห็นแล้วมันมีเสน่ห์มากเงี้ย
มีเสน่ห์แล้วทำให้เรากลับบ้านไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้
หลงรัก อืม
ดี
เหมือนหลงรักนางเอกคนนี้เข้าไปจริงๆอืม
น่ารักเหมือนหลงรักใช่ เราหลงรักแต่เราไม่ได้
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก้าวไปถึงจุดนั้นใช่น้องจูนคือที่หนึ่งอันนี้ตั้งแต่เล่นมาคือน้องจูนคือที่หนึ่งใช่
อืม เขามีเสน่ห์แบบไหนครับ
เขามีเสน่ห์แบบไหนหรอ จูนเป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบที่เขาไม่จำเป็นต้องพูดบท
อืม
เดินเข้ามาแบบเป็นซีนปกติเลยพี่เดินเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ย
อื ม
ในเรื่องเนี่ยเราเป็นลูกของเจ้าของบ้านเขาเป็นแม่บ้านเขาก็จะเดินเข้ามาแล้วแบบมองหน้าเราเอาแค่มองหน้าก่อนเลย
เออ อืม
way ในการ acting เขาโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพูดอ่ะเขามีเสน่ห์เลย คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยหน้าด้วยรูปแบบของเขาอยู่แล้ว
อืม อ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นคือ fulfill เลยและ เรื่องนั้นน่ะเราใช้เวลาถ่ายแบบของพี่เลยปี
60กว่า
60 กว่า
2 ปี
ใช่มันเป็นอะไรที่ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ fulfill อยู่ด้วยกันนานใช่
อืม อยู่ด้วยกันนานได้รู้จักกันอืม
ตอนนี้น้องก็เป็นน้องที่ดี
อืม
ใช่
น้องโชคดีละโชคดีละอืม
โชคดีหมายถึงว่าโชคดีที่เป็น
อ่า ก็โชคดีที่ได้เป็นน้องที่ดีไง
ใช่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 
เออ <chuckles>
จริงๆที่เชื่อว่าทุกคนน่ะ
อืม
ที่เป็นนักแสดงอ่ะ จะมีคนหนึ่งที่เรา fulfill